คิดไปคิดมา คือแค้นต่อแค้นหลายนะ ยิ้มคิดไปคิดมา ไปแนมเห็นอันแม่เสี่ยว อันเมียเจ้าของ อันเมียของหมู่เจ้าของนั่นล่ะ ที่ว่าเขาทิ้งกันนั่นน่ะ บ้า พุ้นนะ มึงเอาเมียกูได้ กูก็เอาเมียมึงได้คือกัน เพิ่นว่าน่ะ เออ
เอาแก้แค้นเลย
เออ มึงเอาเมียกู กูก็เอาเมียมึงได้คือกัน เพิ่นนะ
เออ
บัดนี้ก็จัดการสู่ขอเมียน่ะ เมียที่เป็นแม่เสี่ยวน่ะ
เออ
เออ ที่ว่าเขาทิ้งกันแล้วน่ะ
ฆ่ากันให้ตาย เอาไว้ทำไม จะได้จบเกมสิ้นกัน เพื่อนร่วมสาบาน มาทรยศกัน ยิ่งกว่าดาบฟันลงกลางใจ โอ้ย แม่ทูนหัว เขาลือกันทั่ว ห่างผัวไว้ใจไม่ได้ ไม่เห็นก็แล้วไป ครั้งนี้ตำตาตำใจ จะฆ่าให้ตายกลัวติดตาราง สวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง อันมื้อนี้นี่ เอาเพลงนี้นำย้อนหยังวะติ ย้อนว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนั่นแหละเนาะ แบบว่า อันนี้เป็นเรื่องของอันแม่ใหญ่แมวน่ะพี่น้อง ที่เพิ่นเว้า เพิ่นนั่งเว้าในช่องของเพิ่นนั่นล่ะ นั่งเว้าในช่องของเพิ่น แต่ว่าแม่ใหญ่หน่อยก็ขออนุญาตเพิ่นเอามารีรันในช่องของแม่ใหญ่หน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันฟังแล้วมันเป็นตาเว้าน่ะพี่น้องเนาะ ฟังแล้วแม่ใหญ่หน่อย
เป็นตาเว้า เป็นตาฟังเด้
อันเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยพุ้นเด้ อันยิม
เออ
ตั้งแต่สมัยที่ว่า อันซาอุดังๆ นะ สมัยก่อนแบบ สมัยก่อน
ที่ว่าเขาไปนอกกันน่ะ
แม่น คนไทยอันมักไปซาอุสมัยก่อนเนาะ
แต่ก่อน เออ ที่เขาฮิตเพลงซาอุแต่ก่อนน่ะเนาะ แม่น เขาไปนอกกัน เออ เขาไปนอกอีหลี
คิดมาอุราช้ำหนักประมาณนี้แหละ เออ แต่ก่อนน่ะ
แม่นเนาะ แม่น แต่ก่อนก็ฮิตกันเด้
แล้วทีนี้ก็จะมีอันคนหนึ่งน่ะพี่น้อง ผู้บ่าวอันคนหนึ่งล่ะ เพิ่นมีเสี่ยวฮัก เพิ่นมีเพื่อนรัก มีเสี่ยวรักเนาะพี่น้อง เป็นบ้านใกล้กันนะยิม สองคนนี้ สองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กน้อย แล้วก็บ้านอยู่ใกล้กัน ก็ผูกเสี่ยวกันเนาะ
เออ
ผูกเสี่ยวกัน พอใหญ่ขึ้นมาก็อันได้เมียก็ต่างคนก็ต่างได้เมีย ก็เมียก็เป็นเสี่ยวกันอีก เมียก็ผูกเสี่ยวกันอีกจังซี้นะ
เออ
ก็เลยแบบเป็นเพื่อนฮักกันเนาะ แล้วบัดนี้อยู่มาก็บ้านเฮาแต่ก่อน สมัยก่อนบ้านเฮาก็บ่มีหยังเนาะ มัน
ผัวก็ไปนอกใช่ไหม สามีไปนอกใช่ไหม
แม่น คือว่าบ้านเฮานี่มันแล้งนะยิม
เออ
แล้ง บัดนี้ทางอันผัวเมียอันคู่นี้ก็เลยปรึกษากันว่า เอ๊ะ ข้อยสิไปนอกเด้อเฒ่า อันสิไปประเทศซาอุพะนางนะ อันทางผู้หญิงก็ว่า เออ ก็ไปติ ก็ดีใจเนาะ ผู้หญิงก็ดีใจว่าผัวสิไปนอกนะ
ใช่
เออ ก็กู้หนี้ยืมสินนั่นแหละพี่น้อง อันแต่ก่อนไปนอกมันบ่แม่นไปราคาถูกๆ เด้ยิม
แพง
เออ แสน แล้วก็ 2 แสนพุ้นเด้แต่ก่อน
เออ นั่นน่ะ สมัยก่อนผู้ชายไปนอกนี่ อุ้ย ผู้หญิงพวกเมียนี่อย่างเท่อย่างโก้ แล้วผัวไปนอกนี่อย่างดีใจเด้
เออ นั่นแหละ บัดนี้เมียก็ดีใจเนาะ ก็ยอมกู้เงินให้ผัวไปนอก บัดนี้ผัวไปนอก อันทางผัวเมีย ทางเพื่อนก็ยังอยู่ บ่ได้ไปไสดอก แต่ทางเพิ่นนี่ไปนอก ผัวไปนอกก็ไปส่งกันเรียบร้อยแล้ว เมียก็เป็นคนเรียบร้อยเด้พี่น้อง บ่แต่งหน้า บ่แต่งโต บ่อิหยังทั้งสิ้นเด้ บัดนี้ผัวไปเฮ็ดงานอยู่ซาอุ บัดนี้ก็ได้เงินดีเด้ สมัยก่อนนี่เงินเดือน 2-3 หมื่นนี่
โอ้ ถือว่าสุดยอดแล้ว
สมัยเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้ว
แม่น เนาะ แม่น
30 กว่าปีที่แล้วนี่ เงินเดือน 2-3 หมื่นนี่แบบ
ถือว่าแพงแล้ว
ถ้าเปรียบกับเทียบทุกเป็นเงินซุมื้อนี่ก็เป็นแสนได้ยิม
ใช่
เออ เงินเนี่ยเป็นแสนเลย ถ้าเทียบกับการเงินทุกวันนี้เนาะ ก็ถือว่าแบบ อุ้ย หลายอีหลีเนาะ ไปแค่บ่กี่เดือนก็ใช้หนี้แล้วจังซี้นะ บัดนี้ทางเมียเนาะ พอผัวไปนอกก็ได้เงินเนี่ย
ได้เงินทีนี้ หลง
เออ ได้เงินเนี่ย บัดนี้ ได้เงินมาพี่น้องเอ้ย ผัวก็บ่อยู่ เริ่มทาปากทาแป้ง
เริ่มแต่งตัว เออ เริ่มแต่งตัว
เริ่มแต่งตัวงามเปิ้นเวิ้นละ อันเกิบเคยใส่เกิบแตะก็บ่ใส่เด้ ใส่เกิบส้น ส้นสูง เออ ใส่เกิบส้นสูง อันเสื้อผ้าเคยใส่แบบธรรมดาก็บ่ละ แต่งตัว คือว่าเงินเดือนผัวมานี่แบบใส่ซื้อของปรนเปรอเจ้าของน่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็
ก็เรียกหลงตัว
เออ หลงระเริง หลงตัว บัดนี้ก็บ้านเสี่ยวก็อยู่ใกล้ๆ เนาะ เออ บัดนี้ก็ไปหาหมู่ยามแลงสิก็เอาเหล้า ซื้อเหล้าให้พ่อเสี่ยวกินเด้บัดนี้ ซื้อเหล้าให้พ่อเสี่ยวกิน มีของมีหยังก็ไปต้อนให้แต่พ่อเสี่ยวน่ะ แต่ว่าแบบเสี่ยวเจ้าของน่ะ บัดนี้ต้อนไปต้อนมาพี่น้อง อันทางอันพ่อเสี่ยวนี่ก็เมียก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ
ให้กิน
เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ ทั้งเมียกินเหล้าอยู่ก็ตาหวานตาส้มใส่กันเด้บัดนี้ เออ บัดนี้ไปๆ ว่า
เมียเขาสงสัยไหมหรอ เมียเขาบ่เอะใจ
ตอนแรกบ่เอะใจเลย บ่เอะใจเลย บัดนี้ก็ไปๆ มาก็ลักลอบได้กันเด้ สองคนนี้ลักลอบได้กัน บัดนี้ก็ชาวบ้านก็ฮู้ แต่ว่าเมียบ่ทันได้ฮู้เด้ ชาวบ้านก็เริ่มฮู้ แต่ว่าอีนางนี่ก็บ่ยอมรับเนาะ บัดนี้ก็จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ความรักมันก็หลายขึ้นแม่นบ่
ใช่
ได้เงินมาก็ไปปรนเปรอแต่เขาติบัดนี้ บัดนี้ก็ทางเมียเขาก็จับได้บัดนี้ ทางเมียเขาจับได้นะ เมียที่เป็นเสี่ยวกันนะ ก็เลยได้ทิ้งกันพี่น้อง ก็เลยแบบได้ด่ากันทะเลาะกัน จนว่าได้ทิ้งกันว่าซั่นเถาะ ทิ้งกัน บัดนี้ทางผู้ชายก็บอกว่าสิเลือกไผก็สิเลือกผู้หญิงคนที่ผัวไปนอกนี่ล่ะ ขอเลือกผู้หญิงคนนี้ เมียเจ้าของบ่เอาว่าซั่นเถาะ เออ ทางอีนั่นก็ เออ เจ้าอยากได้เจ้าก็เอาไปโลด คันเจ้ามักเขาหลายจังซี้เนาะ คือว่าของใหม่ก็จั่งว่าแหละเนาะยิม
ใช่
เออ พอได้ของใหม่มันก็จั่งว่านั่นแหละ ก็ลืมเมียเจ้าของเนาะ บัดนี้พอเขาได้กัน เขาผัดเอาผัวอันที่ว่าเป็นเสี่ยวน่ะมาอยู่บ้านเจ้าของเด้บัดนี้
เออ เออ
เออ มาอยู่บ้านเจ้าของ
เอา สามีเขาบ่รู้ติ
อันบัดนี้ทางพี่น้องก็เลยโทรไปหาแฟนเขาอยู่เมืองนอกนะ อยู่ต่างประเทศนะ โทรไปบัดนี้ แฟนเขาก็โทรไปก็ประมาณว่า โอ้ย เสาบ้านเจ้าเซเจ้าพังแล้วเด้อ ทางผัวก็ โอ้ย เจ้าก็ซ่อมให้แหน่เป็นหยัง คันว่าบ้านข่อยพังพะนะ
เออ ยังบ่เข้าใจ
เออ ยังบ่เข้าใจ บัดนี้เขาก็เลย โอ้ อดบ่ได้ก็เลยบอกเลยว่าเมียเจ้าน่ะเล่นชู้ได้ผัวใหม่แล้ว ผัวพี่น้องเอ้ย ช็อกเลยนะพี่น้อง เงินก็กำลังได้นะยิม
บ้า
เออ ไปนอกบ่ทันได้ครบสัญญาเลยพี่น้อง เงินก็กำลังได้เนาะ บัดนี้แค้นก็แค้นนี่ กูจะเอาคักๆเลย ให้กูได้กลับก่อนว่าซั่นเถาะ
แต่ยังบ่ถึงเวลากลับ
ก็กลับเลยบัดนี้ บ่ยอมให้ บ่ยอม
บ่ถึงเวลา
เออ บ่ยอมให้รอถึงอันนี้เลย
กลับก่อนเลย
ก็คือกลับเลย กลับขออันลาเขากลับเนาะ กลับมายิวเอ้ย ยิมเอ้ย เจ้าว่า กลับมาบัดนี้ มาพ้อภาพพี่น้อง ภาพบ้านเจ้าของนะพี่น้อง บ้านเจ้าของถึงอยู่กับเมียเนาะ อันอยู่กับเมียมาตั้งหลายปีนะ อยู่กับเมียกับลูกมาตั้งหลายปีนะพี่น้อง กลายเป็นว่าเอาผู้ชายคนอื่นมาอยู่นำพี่น้อง คิดเบิ่งว่าสภาพสิเป็นจั่งใด แล้วผู้ชายคนอื่นก็บ่แม่นคนอื่นคนไกล
เสี่ยวเจ้าของอีก
เป็นเสี่ยวเจ้าของนะพี่น้อง เป็นเพื่อนรักของตัวเองน่ะ อยู่บ้านใกล้ๆกันน่ะพี่น้องคิดเบิ่ง เพิ่นแค้น แค้นน่ะ ยิ้มแค้นหลายแบบ กูจะแก้แค้นแบบใดดีเนาะ กูจะแก้แค้นแบบใด สิฆ่าเขาก็ย้านบาป เออ สิฆ่าผู้ชายก็ย้านบาป อันสิฆ่าผู้หญิงก็ย้านลูกกำพร้าเออ
แม่น
เฮ็ดบ่ได้ เก็บความแค้นไว้ในใจ บัดนี้ก็เลยไปอยู่กับพี่น้อง ไปอยู่กับพี่น้อง บัดนี้ก็คิดไปคิดมา คือแค้นต่อแค้นหลายนะ ยิ้มคิดไปคิดมา ไปแนมเห็นอันแม่เสี่ยว อันเมียเจ้าของ อันเมียของหมู่เจ้าของนั่นล่ะ
เออ
ที่ว่าเขาทิ้งกันนั่นน่ะ
เออ
บ้า พุ้นนะ มึงเอาเมียกูได้ กูก็เอาเมียมึงได้คือกัน มันว่าน่ะ เออ
เอาแก้แค้นเลย
เออ มึงเอาเมียกู กูก็เอาเมียมึงได้คือกัน มันนะ
เออ
บัดนี้ก็จัดการสู่ขอเมียน่ะ เมียที่เป็นแม่เสี่ยวน่ะ
เออ
เออ ที่ว่าเขาทิ้งกันแล้วน่ะ ไปจีบแล้วก็จีบบ่กี่มื้อแล้วไปสู่ขอเลย
สู่ขอแต่งเลย
สู่ขอแต่งจัดงานใหญ่โต โอ้ย
เออ สะใจเลยเนาะ
เออ อันจนว่าอันเสี่ยวเจ้าของยังมาได้เฮ็ดตาปิ๊บๆเนาะ บ้านใกล้กันนะ ซ้ำบ่นั้นแต่งแล้วก็มาอยู่บ้านเสี่ยวนั่นแหละยิ้ม
เออ
อยู่บ้านติดกันนั่นแหละพี่น้อง เออ โอ้ย เพิ่นว่า
ทีนี้เขาก็จะมีดีกินกว่า มีกว่า
แต่ทีนี้อันเขามีกินเนาะ เขาไปนอกเนาะ เขาก็ไปนอกเนาะ เขามีเงินมีคำเนาะ บัดตอนนี้อันนับวันเป็นเดือน สองผัวเมียคู่ใหม่นี่ อันผู้มาจากซาอุที่ได้แต่งเมียใหม่นี่ก็มีความสุขได้ยิ้ม
ใช่
เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแม่นบ่ล่ะ เขาก็รักกันหวานชื่น อันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเฮ็ดบ้านหลังใหม่
เออ
มีเงินมีทอง เออ ส่วนผัวเมียที่แอบเป็นชู้กันนะพี่น้อง มันก็จิด้วยเวรด้วยกรรมนั่นแหละเนาะ
ยากจนเลยทีนี้
เออ หากินก็บ่ขึ้น เฮ็ดหยังก็บ่ได้ยิ้มเอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไปๆมาปะกัน
นั่น กูว่าแล้ว
ไป อันคือว่าก่อนสิปะกันนั่นคือว่า ตีกันเช้าค่ำเช้าค่ำเลยติยิ้ม ทะเลาะกันเช้าค่ำ
บ่มีกินแหละมันตีกัน
เออ ทะเลาะกันเช้าค่ำเช้าค่ำ บัดนี้ก็แบบว่า นี่แหละคนเฮาเฮ็ดผิดเนาะ
ใช่
เฮ็ดผิดบัดนี้เป็นจังซี่ล่ะ ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็เลยได้เลิกกัน ได้เลิกกันก็สะสายนะโมไปเบิดแหละ คนหนึ่งก็ไปอยู่ทางหนึ่ง คนหนึ่งก็บ่กลับบ้านเลย บ่กลับบ้านเลยจนกระทั่งทุกมื้อนี้แหละพี่น้อง คืออันหนีไปสะสายเลยว่าซั่นเถาะ ส่วนสองผัวเมียที่กลับมาจากซาอุที่อันแต่งกันเนี่ยก็ ลาวก็อันหากินขึ้น มีลูกมีเต้า ร่ำรวย
ก็ร่ำรวยเลย
ซุมื้อลาวก็เฒ่าแล้วล่ะพี่น้องเนาะ ซุมื้อลาวก็เฒ่าแล้วล่ะ
เขาบ่ใคร่หนีกัน
นั่นล่ะ เนาะ เขาบ่นี่ก็คือว่า เขาก็ฮักกันดีได้แบบว่า
แม่น
คือว่าผู้ชายคนนี้น่ะดีเด้ เป็นคนนิสัยดีนะยิม
แต่เมียบ่ดี
เป็นคนนิสัยดีเนาะ เป็นคนหากิน ทำมาหากินเนาะ นั่นแหละก็คือว่า วาสนาเขาจะให้มาเป็นคู่กันจั่งซั้นล่ะ แม่น ยิมเนาะ
แม่น
ก็ดีเด้พี่น้องเนาะ ฟ้าแบบว่าคล้ายๆกับว่าฟ้าเปิดตาเนาะ เปิดตาให้ฮู้ว่า อันคนบ่ดีก็บ่ต้องให้มาอยู่กับเฮาจั่งซี้เนาะยิมเนาะ
แม่น เขากำจัดออกไป
นั่นแหละพี่น้อง ก็เลยเนี่ย ก็เลยให้ยิมร้องเพลงอัน ร้องเพลงนำก่อนว่า อัน มันประมาณนี้ว่าซั่นเถาะ นั่นแหละ
เห็นตำตาตำใจนั่นแหละ
เห็นตำตา แต่ว่ามีหลายคู่เด้พี่น้อง สมัยซาอุเอย สมัยไต้หวันเอย มีหลายคู่ แม่ใหญ่หน่อยก็เห็นหลายคู่เด้ที่ว่า
เห็นอยู่ แถวบ้านข่อยก็มีหลายคู่
ที่ว่าพลัดพรากกัน
ผัวไปซาอุนี่
ผัวไปซาอุแล้วก็
เมียเล่นชู้อยู่บ้าน
เมียเล่นชู้อยู่บ้านน่ะพี่น้อง มีหลายคู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าซาอุ บ่ว่าไต้หวันเนาะ
แม่ใหญ่เอ้ย นางเอกฉันนางคานร้องเพลงอยู่นี่
เบิ่งนางเอกข่อยพี่น้อง
เนี่ย นะ นอนค้างเพลง
นอนค้าง
เมียซาอุ เมียซาอุ
คิดมา เดี๋ยว ยีเบิ่งมาร้องเบิ่ง ยีเบิ่งมา ร้องให้ฟังนะ คิดมาแล้วสำนักมา มาขึ้นมาร้องเบิ่ง
มาร้องให้ฟังหน่อยสิ
ขึ้นมาร้องมาเร็วๆ อ่ะ
เอาเร็ว เร็ว
ขึ้นมาร้องเลยมา
อุราสำนัก ปวดรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน มารู้ว่าเงินไม่มาส่งเมีย มันจะว่า
<laughs> พี่น้อง
นี่แหละนางเอกแม่ใหญ่หน่อย
ของแม่ใหญ่หน่อยนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่อันรับชมนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า
จ้า สวัสดีจ้า